เรามีหน่วยงานด้านน้ำเนี่ยมากกว่า 30 หน่วยงานคำถามคือเราใช้งบไปมากขนาดนี้ทำไมใน 10 ปีเมื่อฝนตกเรายังต้องตกใจทุกรอบซึ่งรัฐบาลก็ต้องกลับมาฉุกคิดว่าไอ้ที่ทำไปในช่วง 10 ปีนี้เนี่ยเราทำถูกต้องหรือเปล่ากรุงเทพมหานครมีความเห็นว่าปลอดภัยไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือตอนนี้แล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับน้ำท่วมของปี 54 ด้วย ส่วนของลุ่มเจ้าพระยายังมีภาพของน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างพื้นที่สุโขทัยซึ่งก็ยังท่วมอยู่มากเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากน้ำจากเขื่อนแม่มอกนะคะที่ไหลมาแล้วก็พิจิตรเนี่ยก็ยังมีท่วมอยู่ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าเดี๋ยวน้ำก็จะได้รับการบริหารจัดการที่ทุ่งบางระกำที่พิษณุโลกนะคะในส่วนของอื่นๆทางฝั่งลพบุรีก็ยังมีปัญหาอยู่มากทั้งหมดทั้งสิ้นปิงวังยมน่านมารวมกันที่นครสวรรค์แล้วก็จะไหลมาผ่านเขื่อนเจ้าพระยามาออกที่อยุธยาน้ำที่มีการบริหารจัดการปล่อยออกมาจากเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่ประมาณ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปริมาณน้ำมากค่ะซึ่งถามว่าท่วมไหมท่วมค่ะแล้วก็ท่วมอย่างที่เห็นกันนะคะเข้าใจว่าเดี๋ยวจะต้องมีการบริหารจัดการโดยมาตรการ 12 ทุ่งก็คือทุ่งเจ้าพระยาที่เตรียมไว้สำหรับการรองรับน้ำเป็นแก้มลิงอยู่แล้วนะคะจะสามารถหน่วงน้ำได้แล้วก็จะทำให้น้ำตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบกับกรุงเทพมหานครมากอย่างปี 54 ที่เราหวั่นเกรงกัน ที่อยู่ริมน้ำมันได้รับผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วจากน้ำที่เอ่อจากแม่น้ำนะคะก็แนะนำให้เก็บของขึ้นที่สูงเฝ้าดูสถานการณ์แต่ว่าในส่วนที่อยู่ห่างจากแม่น้ำมาเนี่ยคิดว่าไม่ได้รับผลกระทบนะคะกรุงเทพมหานครมีความเห็นว่าปลอดภัยไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือตอนนี้แล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับน้ำท่วมของปี 54 ด้วยนะคะปี 54 ต่างกับปี 64 ยังไงในตอนนั้นเนี่ยมีฝนเริ่มตกตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะมีพายุเข้ามา 5 ลูกพื้นที่ท้ายเขื่อนเนี่ยปริ่มน้ำไปหมดแล้วก็แปลว่ามีการระบายน้ำจากเขื่อนลงมาพื้นที่ท้ายน้ำซึ่งปริ่มน้ำไปหมดแล้วนะคะอันนั้นเอาไม่อยู่จริงๆแล้วก็ปีนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครเขามีการเตรียมความพร้อมพอสมควรคิดว่าถ้ามีฝนตกในพื้นที่เนี่ยก็น่าจะสามารถสูบระบายออกได้ใช้เวลาไม่นานท่วมไหมท่วมขังตามปกตินะคะไม่ได้ท่วมถึงขั้นวิกฤตที่ต้องตระหนกตกใจไปมาก สองลูกนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเข้าสู่ประเทศไทยมีอิทธิพลน่าจะประมาณราวๆวันที่ 7 นะคะซึ่งจะทำให้ภาคใต้ตอนบนเนี่ยมีฝนมากแล้วก็ทางระยองจันทบุรีเนี่ยได้รับอิทธิพลด้วยรวมทั้งทางฝั่งลพบุรีถามว่ากังวลไหมจริงๆตอนนี้เป็นห่วงภาคอีสานมากนะคะถ้าหากว่าฝนอันนี้เนี่ยไปตกที่อีสานตอนบนซึ่งตอนนี้อีสานค่อนข้างอวบแล้วถ้าไปตกอีสานบนเนี่ยคิดว่าจะมีผลต่ออุบลแน่นอนอันนี้น่าเป็นห่วงมากตอนนี้ณวันนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะแต่ว่าในส่วนของลุ่มเจ้าพระยาเองเนี่ยคิดว่าน้ำที่มีตอนนี้เนี่ยเราน่าจะบริหารจัดการหรือระบายลงทะเลไปได้ในระดับหนึ่งละในวันที่ 8 วันที่ 9 แม้จะมีฝนตกก็ต้องจะบอกว่าช่วยกันภาวนาก็ไม่รู้จะว่ายังไงดีคือให้ฝนไปตกเหนือเขื่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าน้ำในเขื่อนเรามีน้อยนะคะถ้าไปตกเหนือเขื่อนเราก็จะได้น้ำเพิ่มไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะมีปัญหาในหน้าแล้งซึ่งกำลังจะมาถึงแน่นอน ในช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าในทุ่งหรือก็ในหลาย ๆ พื้นที่ก็มีการเก็บน้ำคือไม่ว่าจะตั้งใจเก็บหรือว่าน้ำไปท่วมก็แล้วแต่นะคะซึ่งตรงไหนเก็บได้เก็บถ้าหากว่ามันมากนานไปต้องพร่องระบายก็พร่องระบายออกไปที่เป็นห่วงเพราะว่าน้ำในเขื่อนเรามีน้อยแล้วก็พอหมดฝนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่หน้าแล้งซึ่งน้ำในเขื่อนมีน้อยจะทำให้เรามีปัญหาในหน้าแล้งน้ำตอนนี้เนี่ยมากกว่าน้ำปีที่แล้วแค่นิดหน่อยเองนะคะแปลว่าเรามีโอกาสที่จะเกิดปัญหาน้ำขาดแคลนคล้ายๆกับที่เราเกิดเมื่อปีที่แล้วและคิดว่าน่าจะเกิดแน่นอน ทั้งน้ำท่วมทั้งน้ำแล้งเนี่ยตอนนี้เรารู้สึกว่ามันก็เกิดวนๆซ้ำๆซ้ำๆเนาะทั้งๆที่เรามีน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 54 แล้วเราก็รู้สึกว่ารัฐบาลน่าจะทำอะไรไปมากแล้วในช่วง 10 ปีที่ผ่านไปเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยก็ใช้งบเรื่องน้ำไม่ได้น้อยนะคะประมาณปีละ 50,000 ล้าน 60,000 ล้านคำถามคือเราใช้งบไปมากขนาดนี้ทำไมใน 10 ปีเมื่อฝนตกเรายังต้องตกใจทุกรอบอันนั้นก็เป็นคำถามซึ่งรัฐบาลก็ต้องกลับมาฉุกคิดว่าไอ้ที่ทำไปในช่วง 10 ปีนี้เนี่ยเราทำถูกต้องหรือเปล่าเราใช้งบประมาณไปในทางที่จะมันก่อให้เกิดความยั่งยืนหรือเปล่าเพราะทุกวันนี้มันก็ตอบโจทย์ในตัวมันเองอยู่แล้วว่าที่เราเคยแก้ปัญหามามันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้อย่างยั่งยืนเรายังต้องมาแก้กันปีต่อปีต่อปีแล้วเราก็ยังต้องมีงบเยียวยาแบบนี้ ตอนนี้ในการแก้ปัญหาด้านน้ำมันเหมือนเราแก้เฉพาะหน้าเราไม่ได้แก้แบบวางแผนไปในอนาคตแต่ละหน่วยงานก็คือทำงานตามพันธกิจตัวเองกรมชลประทานก็หาน้ำมาเสริมเพื่อการเกษตรมหาดไทยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็คือมีหน้าที่ไปช่วยเมื่อเกิดภัยแล้วค่อยลงไปช่วยกรมทรัพยากรน้ำก็ไปรักษาระบบนิเวศคือเราทำงานเป็นจิ๊กซอว์แต่จิ๊กซอว์นี้เนี่ยพอเอามาต่อรวมกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาพเดียวกันมันก็เลยทำให้ภาพการแก้ปัญหาน้ำของประเทศไทยเนี่ยมันไม่สมบูรณ์สักทีมันไม่เสร็จสักทีมันยังต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยถามว่าทำยังไงซึ่งจริงอ่ะเรามีหน่วยงานนั้นก็คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่ตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2560 จริงๆแล้วหน่วยงานนี้ต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการแก้ปัญหาน้ำในการบริหารจัดการน้ำทั้งในภาวะปกติแล้วก็ทั้งในภาวะวิกฤตด้วยซึ่งจริงๆถามว่าสทนช.ทำงานได้ดีไหมในช่วง2ปีแรกที่ตั้งสทนช.มาทำงานได้ดีเขาทำหน้าที่เป็น regulator ยกตัวอย่างเช่นตอนเหตุการณ์ปลาบึกที่จะขึ้นฝั่งที่ภาคใต้ตอนนั้นสทนช.เนี่ยถึงกับลงไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่ภาคใต้เลยซึ่งสถานการณ์ในวันนั้นเนี่ยรุนแรงไหมก็มีฝนตกเยอะแต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์วันนั้นเลยถ้าสทนช.ยังทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งเหมือนเมื่อ2ปีแรกที่ได้ทำงานในตอนนั้นณวันนี้ความเสียหายมันจะไม่ขนาดนี้และประชาชนจะไม่งงเรื่องของเรื่องก็คือพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเนี่ยพอไม่มีเจ้าภาพในภาวะวิกฤตซึ่งจริงๆมันควรจะต้องเป็นการสั่งการแบบ single command มีข้อมูลออกมาจากที่เดียวเพื่อให้ประชาชนไม่สับสนนะคะแล้วก็การสั่งการในภาครัฐก็คือมาจากคนข้างบนสุดมันต้องเป็น single command ที่จะสามารถสั่งทุกหน่วยงานได้แต่ณวันนี้เราไม่เห็นมันไม่มีมันกลายเป็นว่ากลับไปสู่ภาพเดิมๆที่ต่างหน่วยงานต่างก็วิ่งออกไปหน้างานกรมชลประทานก็ไปบังคับน้ำไปเปิดประตูระบายมหาดไทยก็ลงไปช่วยประชาชนทหารเองอะไรเงี้ยมันกลายเป็นความสับสนโอลหม่านทั้งๆที่จริงๆแล้วเรามีหน่วยงานที่ควรจะต้องออกมาเป็นเจ้าภาพในตอนนี้แต่เขาไม่ทำงาน ถ้าหากว่าเราสามารถทำได้ตามกลไกที่ควรจะเป็นพูดง่ายๆคือปัญหามีไหมมีแต่ว่าการแก้ปัญหามันจะมี1 2 3มีขั้นตอนที่ชัดเจนและประชาชนก็จะเข้าใจแล้วก็จะไม่เกิดความวิตกไม่เกิดความโอลหม่านมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ